ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ ผลหรือว่าอานิสงส์ของการไม่ผิดศีลข้อที่สี่มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ศีลข้อที่สี่ก็คือมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิข้าพเจ้าจะเว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดโกหกพูดหลอกลวง พูดไม่เป็นความจริงพูดไม่มีสัจจะ คำพูดที่สับ ปรับ พูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้เป็นต้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามุสาวาทอันบุคคลเสพแล้วเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมยังสัตว์ให้ไปเกิดในนรกกำเนิดในสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัยคือถ้ารักษาไม่ได้หรือเมื่อละโลกนี้ไปแล้วย่อมตกนรก พ้นจากนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพ้นจากสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะได้รับผลกรรมที่ตนเองได้ทำไว้สิบประการด้วยกันนั่นก็คือ ในประการที่หนึ่งทำให้เป็นคนที่พูดไม่ชัดในประการที่สอง ฟันไม่เป็นระเบียบในประการที่สามเป็นคนปากเหม็นในประการที่สี่ไอตัวร้อนจัดในประการที่ห้าตาไม่อยู่ในระดับปกติในประการที่หกกล่าววาจาด้วยปลายลิ้นและปลายปากในประการที่เจ็ด ท่าทางไม่สง่างามไม่ผ่าเผย ในประการที่แปดจิตไม่เที่ยงคล้ายกับคนวิกลจริตในประการที่เก้าพูดอะไรไม่มีใครเชื่อถือในประการที่สิบย่อมได้รับแต่เรื่องที่ไม่จริง ส่วนคนที่เว้นขาดจากการพูดเท็จพูดแต่ความจริงพูดแต่คำสัตย์ไม่โกหกหลอกลวงถ้ารักษาไว้ได้แล้วเมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะเกิดเป็นเทวดาถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จะได้รับอานิสงส์สิบสี่ประการด้วยกันนั่นก็คือในประการที่หนึ่งมีอินทรีย์ห้าผ่องใสในประการที่สองมีวาจาไพเราะอ่อนหวานในประการที่สามมีฟันเสมอชิดขาวสะอาด สี่ไม่อ้วนจนเกินไปในประการที่ห้าไม่ผอมจนเกินไปในประการที่หกไม่สูงจนเกินไปในประการที่เจ็ดไม่เตี้ยจนเกินไป ในประการที่แปดกลิ่นปากหอมเหมือนดอกบัวในประการที่เก้าได้สัมผัสแต่สิ่งที่เป็นสุขในประการที่สิบมีบริวารล้วนแต่ขยันขันแข็งในประการที่สิบเอ็ดมีถ้อยคำที่บุคคลเชื่อถือได้พูดอะไรคนก็เชื่อถือในประการที่สิบสองลิ้นบางแดงอ่อนเหมือนกลีบดอกบัวในประการที่สิบสามไม่ฟุ้งซ่านและในประการที่สี่ไม่เป็นใบ้ไม่พูดติดอ่างอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอานิสงส์ของการรักษาศีลข้อที่สี่เอาไว้ได้ถ้าญาติโยมรักษาไว้ได้โยมก็จะได้รับผลและรับอานิสงส์ดังที่อาตมาภาพได้กล่าวมานี้อาตมาภาพขออนุญาตพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร